สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยประเด็นที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆเลยนะครับ กับโครงการช็อปดีมีคืนของรัฐบาลนะครับ ว่าถ้าเรานะครับมีการซื้อสินค้าหรือใช้บริการนะครับ และขอใบกำกับภาษีนะครับในวงเงินไม่เกิน สี่หมื่น บาทสำหรับกรณีเป็นใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับเราสามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีของเราได้ หรืออาจจะ สามหมื่น บาทสำหรับใบกำกับภาษีในรูปแบบของกระดาษนะครับทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมีประเด็นอะไรที่ต้องกังวลบ้าง ล่าสุดนะครับเพจ Facebook ของกรมสรรพากรเนี่ยออกมาเตือนเลยครับว่าให้บุคคลธรรมดาอย่างเราๆเนี่ย ระวังนะครับการได้รับใบกำกับภาษีปลอม บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ใบกำกับภาษีปลอมคืออะไร สิ่งที่เราได้มาเนี่ย มันเป็นของจริงหรือของปลอมกันแน่นะ ถ้าเป็นของปลอมเราจะทำยังไงดี เราจะนำมาใช้ในการลดหย่อนภาษีประจำปีบุคคลธรรมดาของเราได้หรือเปล่า ในทางกลับกันนะครับ คนที่เป็นผู้ออกใบกำกับภาษีปลอมเนี่ย เขาจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาจะต้องได้รับโทษนะครับ ถ้าเขาเนี่ยมีการออกใบกำกับภาษีปลอมดังกล่าว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าใบกำกับภาษีปลอมมีลักษณะอย่างไร และมีโทษอะไรบ้าง กำกับภาษีปลอมนะครับ อันแรกเลยนะครับ สังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือใบกำกับภาษีที่มีการแก้ไขข้อความ หรือลบข้อความในเอกสารจริงออก อันดับที่สองนะครับ ใบกำกับภาษีที่ออกโดยคู่ค้าที่ไม่ได้จดแวต อันนี้เราอาจจะเคยเห็นข่าวนะครับว่านะครับเรียกเก็บแวตโดยที่เป็นผู้ประกอบการที่จดแวตนะครับ อันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากๆเลยครับ อันที่สาม ใบกำกับภาษีที่ออกโดยไม่มีการซื้อขายจ่ายรับจริงนะครับ อันนี้พูดง่ายๆก็คือตั้งลอยๆขึ้นมาเลย อันดับที่สี่ ใบกำกับภาษีที่ไม่สามารถพิสูจน์หรือยืนยันได้ว่าใครเป็นผู้ออก อันดับที่ห้า ใบกำกับภาษีที่ออกโดยมูลค่าสินค้าและบริการไม่ตรงตามจริง อันดับที่หก ใบกำกับภาษีที่ไม่ได้ออกตามจริง เช่น ออกเอกสารใบกำกับภาษีโดยมีรายการสินค้าหรือบริการไม่ตรงตามจริงที่ได้ให้มีการขายสินค้าหรือให้บริการ ทีนี้เรามาดูโทษนะครับของการที่เราเนี่ยเป็นผู้ออกหรือผู้ใช้ใบกำกับภาษีปลอม หรือพูดง่ายๆบางครั้งเขาอาจจะเรียกว่าผู้ขายหรือผู้ซื้อใบกำกับภาษีปลอมนั่นเอง ขอเตือนเลยนะครับว่าใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยมีโทษหนักมาก เรามาดูกันครับว่าโทษแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง กรณีแรกหากเราเป็นผู้ออกหรือผู้ขายใบกำกับภาษีปลอมนะครับ อันนี้โทษหนักเลยทีเดียวครับ หนึ่งใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยโทษจำคุกสูงสุดหนึ่งปีเลย ฉะนั้นจินตนาการดูนะครับ ถ้าเราออกใบกำกับภาษีปลอมสักสิบใบเนี่ย เราจะต้องมีโทษจำคุกถึงสิบปีเลยทีเดียว ในทางตรงกันข้ามนะครับ หากเราเป็นผู้ซื้อใบกำกับภาษีปลอมนะครับ หรือนำมาใช้นะครับในการเคลมแวตนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะต้องมีโทษจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงเจ็ดปี รวมถึงมีการปรับนะครับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองแสน บาท จะเห็นไหมครับว่าโทษที่เกี่ยวข้องกับใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยถือว่าสูงเลยทีเดียว ฉะนั้นใครนะครับที่ได้รับใบกำกับภาษี หรือมีความเกี่ยวข้องกับใบกำกับภาษี ให้ระวังแล้วก็ตรวจสอบให้ดีๆครับว่าใบกำกับภาษีที่เราได้รับมานั้นน่ะถือว่าเป็นของจริงหรือของปลอม ไม่ได้ก็ตามที่เป็นของปลอมนะครับ หากเราเป็นผู้รับต้องรีบปฏิเสธ ในขณะเดียวกันใครที่เป็นผู้ออกอยู่ตอนนี้นะครับให้ทบทวนดูดีๆครับเพราะโทษเนี่ยไม่เบาเลยทีเดียวครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
พวกเราด้วยนะคะ
พวกเราด้วยนะคะ